หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยรอบ แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นได้เลยว่า รัฐบาลไม่มีความจริงใจในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเลย มีแต่ส่งเสริมมีแต่ช่วยกันนะครับช่วยกันปกป้องไม่มีการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันแต่อย่างใดที่มีจริงก็คือยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมเลยว่า มีการศาลตัดสินลงโทษจำคุกนะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการ นะในวงราชการนะครับเราให้พูดถึงในวงราชการ นะ คิดดูสิครับว่ากองปราบปราม จับนายอำเภอ ค้าอาวุธปืน ค้าอาวุธปืนเบลพันออกนะทั้งนายอำเภอศรีราชานี่ล่าสุดก็ไปจับที่ไหนอะที่จังหวัดตราดนะครับ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ทำไมวันนี้ไปไหนมาไหนก็มีแต่ปืนไปไหนมาไหนก็มีแต่ปืนก็เพราะฝ่ายปกครองนะครับออกมารยาทนะเกี่ยวกับเรื่องปืนต่างๆแล้วถูกกองปราบปรามเนี่ย นะครับโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ยให้ความสำคัญของเรื่องนี้ในการปราบปรามนะครับจับกุมนายอำเภอสอง สองคนแล้วนะ ที่เกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธปืนพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เนี่ย ถ้าเรามีผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแบบนี้ แล้วก็ปราบปราม นะครับผู้มีอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอในการค้าอาวุธปืน จับบอยยูนิตี้เนี่ยซึ่งอยู่ในความดูแลของตำรวจระดับผู้ใหญ่นะ ที่อยู่ในตำรวจระดับผู้ใหญ่อยู่กับนักการเมืองระดับผู้ใหญ่ ไม่มีใครกล้าแตะ บอยยูนิตี้เนี่ยนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยยกหูคำเดียวครับตำรวจต่างจังหวัดขี้หดตดหายหมดครับไม่มีใครกล้าจับครับ มีเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ย ที่ผมเนี่ยได้ไปพูด นะครับ เรียนว่าขอให้ท่านช่วยจับบอยยูนิตี้ให้หน่อยเพราะว่าก่อคดีไว้ตั้งสิบสี่คดีมีหมายจับสิบสี่หมาย พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า วันนี้ นะครับสุดท้ายก็ต้องถูกจับ แล้วก็เข้าศาลเข้าเรือนจำไปแล้วเพราะว่ามีคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วสี่ นะครับสี่ปีนะและยังมีสิบสี่หมายจับ ส่วนน้องชายเนี่ยถือว่าพี่ชายเนี่ยบอยยูนิตี้เนี่ย นะครับนะถือว่าเป็นอะไรถือว่าเป็นเด็กของผู้ใหญ่ นะ นายตำรวจระดับสูงนะเป็นเด็กของนักการเมืองระดับสูงนะก็ไปอวดศักดาว่ามีพี่กูเนี่ย นะ เป็น backup ทำการหลอกลวงเอาชื่อผมไปแอบอ้างหากินที่เชียงใหม่ ก็ปรากฏว่าโดนหมายจับเรียบร้อยนะสามคดีข้อหาลักทรัพย์ข้อหายักยอกรถข้อหา นะครับ อ่าฉ้อโกงเพชร นะครับมูลค่าสิบกว่าล้านเนี่ยพี่น้องประชาชนคิดดู คนแบบนี้เราก็จับเกี้ยงครับสามรายเนี่ยสามคดีเนี่ยไปมอบตัวอยู่ในกระบวนการทำเรียบร้อยแบงค์ยูนิตี้บอยยูนิตี้ คดีผัวเนี่ยร้องที่ปปป คดีเมียเนี่ยร้องที่ปลัดกระทรวงยุติธรรม นะ แล้วก็คดีคดีหนึ่งที่มี กฤษฎีกาตีความออกมาแล้วนะ ที่เป็นเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ อธิบดียังไม่ทำอะไรนะครับ ก็ผมบอกแล้วว่าผมให้เวลาถึงวันที่ สิบห้า กันยาถ้าท่านอธิบดียังไม่ดำเนินการ นะครับดำเนินการ ตามที่กฤษฎีกา ชี้แจงมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ผมก็มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีกับท่านอธิบดีนะครับ นะในข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะ ส่วนรัฐมนตรีนะครับนะ ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเนื่องจากเราไปแจ้งความไว้ที่สน.พหลโยธิน นะครับแล้วนะแต่ เพื่อความ เพื่อความเป็นธรรมดีกว่า นะเดี๋ยวน้อง ร้อยเวรถูกบังคับอีก ผมก็เลยตัดสินใจกับทีมงานว่า ไปยื่นฟ้องที่ศาล รัชดาแทนนะอีกคดีหนึ่งแล้วกัน นะครับนะครับนะเพื่อให้ สมศักดิ์ศรีรัฐมนตรีหน่อย เนื่องจากว่ามาฟ้องเท็จผมนะครับนะมาฟ้องเท็จผม ดังนั้นเนี่ยคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ก็ถูกดำเนินคดีได้ถูกฟ้องร้องได้ ไม่ใช่ว่าเป็นรัฐมนตรีแล้วจะใช้อำนาจจะมารังแกประชาชน ก็ไม่มีก็ไม่มีใครเขากลัวกันแล้วยุคนี้นะ เหมือนของที่นะครับมีคนประกาศว่า ถ้าพรรคของเขาเนี่ยได้สสต่ำกว่าห้าสิบสองคนเนี่ย เขาจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต พี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศอย่าลืมนะครับว่า ตอนสถานการณ์โควิดใหม่ๆเนี่ย ใครที่เป็นคนพูดเรื่องหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น พี่น้องประชาชนอย่าลืมนะครับว่า บุคคลพวกนี้ นะตอนแรกนะครับบอกว่ามีหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น ต่อมาบอกว่าเป็นวัตถุดิบ ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับอย่าไปเลือกคนแบบนี้อย่าไปเลือกพรรคแบบนี้ และใครเป็นคนที่บอกว่าจะไม่มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่พูดที่ปากใต้นะครับพูดที่ภาคใต้นะก็ฝากพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศอย่าเลือกพรรคแบบนี้พรรคที่พูดแล้วเนี่ยนะครับกลับไปกลับมานะดังนั้นเนี่ย นะครับอย่าลืมนะครับ เร็วๆนี้จะมีการเลือกตั้งนะครับนะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่า อย่าเลือกคนที่เคยพูดอะไรไว้กับพวกเราในฐานะประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ แล้วพูดแล้วมีการสับปรับ นะจากหน้ากากอนามัยกลายเป็นวัตถุดิบ หรือเลือกว่าจะไม่ร่วมกับรัฐบาลนะก็สุดท้ายก็กลับมานะร่วมกัน สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับยุคนี้คือยุคเศรษฐกิจที่ ย่ำแย่นะประชาชนลำบากยากเข็ญ ไข่ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ สินค้าขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ยาบ้าถูกลงแล้วก็ยาบ้าค้าขายเสรีนะครับ เบิกบานสำราญใจนะอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองและที่น่ากลัวที่สุดก็คืออาชญากรรมพิเศษพี่น้องประชาชนอย่าลืมนะครับว่าอาชญากรรมพิเศษที่พวกเราจะต้อง ต้อง กลัวก็คือว่า มันมีทั้งอำนาจเงินอำนาจ connection นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนประชาชนชาวไทย ต้องช่วยกัน อย่าให้เกิดอำนาจพิเศษ ที่มีทั้งอำนาจเงินช่วยคนรวยไม่ให้ติดคุก ช่วยนักการเมืองไม่ให้ติดคุก นะครับ นะในไทยรัฐทอล์กตอนจบ ของ ชีวิตผมอะอัจฉริยะเนี่ยในไทยรัฐทอล์กเสาร์นี้นะสี่ทุ่มยี่สิบคือตอนสุดท้ายตอนจบ แล้วคุณจะเข้าใจชีวิตผมว่า ทำไมคดีแตงโมเราถึงไม่พูดอะไร แล้วเราจะทำอะไรต่อไป นะ หลังจากหนึ่งตุลาแล้วเนี่ยนะครับ คุณไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าการต่อสู้คดีแตงโมมันจะจบเพียงแค่นี้ นะ ทุกอย่าง มันจะมีอะไรที่เราต้องทำเพื่อไปเพื่อสังคมไทย เพื่อความยุติธรรมที่จะต้องเกิดขึ้นจริง และเพื่อทำลาย อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม โดยเฉพาะอาชญากรรม รุ่นใหม่หรือแบบใหม่ ที่น่ากลัวคือ มีอำนาจเงินมี connection อันเนี้ยเราต้องทำลายมัน ไม่ให้มันใช้กับคนรวย ทุกอย่างคือคนจน ต้องมีที่พึ่ง นะครับต้องมีความหวัง และต้องได้รับความเป็นธรรม ถ้าคุณเป็นเหยื่ออาชญากรรม ที่ถูกกระทำจริงๆนะ แล้วคุณเป็นคนยากจนจริงๆนะครับ เราช่วยเนี่ยทุกวันวันนี้ก็มีน้องคน ตกเป็นเหยื่อนะ ผมก็ช่วยนะครับ เรียนหมอด้วยนะ ตกเป็นเหยื่อของ มิจฉาชีพนะ วันนี้เราก็ช่วยจนกระทั่ง สามารถพ้นผิดนะครับนะ ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเขาไม่ผิดต้องไม่ผิด ถ้าเขาผิดเขาต้องรับโทษ นะตามกฎหมาย ทุกคนผิดพลาดได้ นะ แต่ไม่ใช่ผิดเพราะโดยสันดาน ไม่ใช่ผิดเพราะ นะครับมีอาชีพเป็นโจร อย่างนี้ ไม่ต้องห่วง บอยยูนิตี้ ผมยังกวาดเลย แบงค์น้องชายบอยผมก็ จับเรียบร้อยนะ ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรียบร้อย จะผิดจะถูกให้เขาไปสู้กันในกระบวนการของศาล เรามีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกับคนทุกคน ที่ทำผิดกฎหมายผมเองก็ถูกบังคับใช้กฎหมาย แล้วผมเองผมก็โดนตลอดอ่ะนะ ก็ทุกอย่างก็สู้กันตามกระบวนการยุติธรรม แพ้ชนะ เป็นเรื่องของ นะกระบวนการยุติธรรม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกๆท่านเดี๋ยวผมคงไปดูในในย้อนหลังนะครับพวก อ่ะนะครับ inbox ต่างๆ
สหประชาชาติมาร่วมตรวจสอบของกลางอีกทั้งหมด สี่ร้อยหก กระสอบ ซึ่งทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันวิชาการและตรวจพิสูจน์ยาเสพติดปปสนะคะก็เปิดเผยนะคะว่าสารตัวนี้เนี่ยชื่อไตรโซเดียมฟอสเฟตเป็นสารที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆเช่นปรับสภาพนมไม่ให้ตกตะกอนนะคะแต่ถ้าใช้ในส่วนผสมของยาเสพติดน่าจะเป็นตัวอำพรางเหมือนกับการซุกซ่อนยาเสพติดต่างๆที่พบในไต้หวันก็ใช้ซุกซ่อนด้วยสารนี้เช่นกันค่ะ สำหรับเบาะแสนะคะที่นำไปสู่การตรวจยึดสารในครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ปปส.ก็เปิดเผยว่าสืบเนื่องมาจากการตรวจยึดสารเคตามีนกว่า สามร้อย กิโลกรัมที่ไต้หวันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพบว่าต้นทางเนี่ยส่งมาจากประเทศไทยค่ะจากนั้นก็ได้มีการประสานงานระหว่างประเทศนะคะแกะรอยจนนำไปสู่การเข้าตรวจยึดค่ะ และวันนี้นะคะนายอัจฉริยะนะคะก็ได้มาแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยนะคะที่สน.พหลโยธินค่ะโดยนายสมศักดิ์เนี่ยกับทางด้านของผู้ที่ได้รับมอบนะคะ